สองหน่วยสามหน่วย
โอ้แก้วมังกรปลูกเองบ่
แม้เฮาปลูกเองได้แต่บ่ได้เสื้อปุ๋ยบ่ได้เสื้อฮอร์โมนหยังเลยแล้วลังน้อยละเป็นขึ้นมาละมีสมบูรณ์ยามปาดอ้อละบ่เป็นตะกินก็ได้ทิ่มก็มี แต่ว่าอันน้อยมันสมบูรณ์ก็กินได้อยู่ นะกันปิดเอาแต่นี้วันหนึ่งนี่นี่ค่ะกันปิดเอาแต่นี่นี่นี่วันนี้ วันนี้ก็เราเอาหน่วยนี้ เอาหน่วยที่ทางในนี่มันมันมันเป็นอยู่เซาลิจักหน่อย ก็เลยอัน มันจะบิดยากแน่จักหน่อย
<laughs>
เอาละค่ะแต่เอาอีกจักสองสามหน่วยมันก็บ่เท่านี้ละจะได้หลายกว่านี้ก็มีได้ มันได้ห้าหน่วยทั้งเบิดนะ จำเก้ามันเป็นเป็นเจ้า
มันเป็นเบิดปีบ่แม่
นี่เป็นท้อยามฝนนี่นะ
ก็ก็พอได้กินติ
เออเป็นปีกายนี่เป็นเป็นเจ้าคุณได้ข้างขางนั้นขางนี้นะ แต่ว่าปีนี้เราเป็น ห้าหกหน่วยก็เป็นโต๊ะหกปีก็ได้กินที่หกหน่วย แต่ว่ากระท่อมเป็นดอกอีกนะเห็นอยู่บ่ดอกมันน่ะ มันก็เป็นอยู่ตลอดได้หน้าฝนน่ะ
ไปได้มาแต่ไสพันธุ์มัน
จักกันออกมาแต่ทางลือมันก็เป็นหน่วยอยู่นะหมุยก็เป็นลักลี้อยู่บีท่านที่สุกน้ำหมูนี้กันนี่นะ
อืม
มันก็โยนลงที่น้ำหมูนี้ละอันนั้นก็หาก็ออกดอก
เออเจ้าน่ะเป็นคนมักกินแก้วมังกรติ
อืม มันกัน
ก็เลยต้องเอามาปลูกเองนะนี่นะ
ปลูกเองมันได้สองครั้งแต่เก่ามัน ปีกายปีซื่อนี่นะมันอ้อหลายได้ได้ครั้งนั้นนะอ้อเป็นซิบเป็นเศร้ากันเราได้อ้างลงเฟซอยู่
อืม
ปีนี้นะมันได้น้อยค่ะ <laughs> ไม่ได้อ้างเลย เนี่ยได้ข่าวนี้ละ
โอ้คะแนนมันเป็นกว่าแม่
ยังว่าอยู่แต่ว่ามีสมบูรณ์ก็ได้ เพราะว่าเฮา หน่วยก็ละมีซะงามก็รอมีซับก็รอได้ ว่าไม่เคยเซอร์ปุ๋ยเซอร์อัน สารนะแม่
คะแนนมันเป็นเท่าว่าติ
อืมแต่ไหนมันเป็นเอออันนี้ผักหวานกันได้นี่ งามก็ได้ นะ
อืม
ผักหวานนี่ ต้นผักหวานกันนะง่ายเหรอ
อืม โอเคสิเริ่ม
อันนั้นไผ่หวานกันเนาะ
ขอเบิ่งเค่อๆนะ
อ่ะเบิ่งก็คือกันเราไปปาดกินแล้วไป
มันก็งามมันก็งามอยู่เว้ย
ข้าวนี้ละมันไม่ได้อันปุ๋ยได้ฝุ่นเนาะ กันปุธรรมชาติกันก็เอาท้ออันนั้นอันนี้ละมาเซอร์เงามัน
<laughs> อืม
ขี้ดินดำเขาก็จะเอามาเซอร์เงามัน แต่ว่า ไผ่หวานกันนะต้มละอ้อนออยู่นี่อยู่กันละเอาไปปูที่เลอนอแบบนี้นะ ไผ่หวาน อันโค้ย
โอเคโอเค
อืม ไปกันละไปกินแล้วได้แบบนี้นะกันจะกิน